แมวเลียขนทุกวันเสี่ยงมีขนเต็มท้องทุกคืน ถ้าไม่ดูแลดีๆ อาจมีอาการท้องผูก อาเจียน อุดตัน ป่วยแบบไม่รู้ตัวเลยนะแม่ รู้ไหมว่า 60% ของแมวบ้านกับ 65% ของแมวขนยาว กลืนเส้นขน 2 ใน 3 ของเส้นขนที่ขาดร่วงตามตัวทุกวัน เส้นที่ย่อยไม่ได้ก็จะก่อตัวเป็นก้อนขนในกระเพาะอาหาร เพื่อแก้ปัญหานี้สูตรอาหารที่คุณแม่ให้น้องทานบ่อยๆ จะเป็นสูตร Hairball Care จาก Royal Canin ที่มีไฟเบอร์จากไซเลียมมาเฉพาะเลย เขาช่วยจับขนในท้องให้ขับออกง่ายขึ้น ลดการก่อตัวของก้อนขนได้ใน 14 วัน บอกเลยว่ากินง่ายมาก ไม่ต้องฝืนหรือบังคับให้กินเลยค่ะ ถูกปากมูดดี้กับมูมินสุดๆ ถ้าแมวเพื่อนๆเลียขนบ่อยแล้วเริ่มอึไม่สุด กินน้อยลงหรือว่าขย้อนขนบ่อยผิดปกติ อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องธรรมดา แต่เป็นสัญญาณขนสะสมในท้องแล้วก็ได้หมั่นสังเกตน้องๆ แล้วก็ช่วยดูแลน้องแมวให้เคลียร์ขนในท้องง่ายๆนะคะ ด้วยสูตร Hairball พิกัดที่ pet shop ใกล้บ้านเลย หรือกดที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยนะ อุ่นแม่ปักไว้ให้แล้ว อาหาร Royal Canin Care ตรงใจใส่ใจตรงจุด เพราะสุขภาพดีของน้องหมาน้องแมวคุ้มค่าที่สุดค่ะ